ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้ผมลงกล้องให้ชมเนี่ยเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่ได้เช่าหามาล่าสุด คือเนื้อหาเดียวกันกับที่ผมสะสมอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของพระก่อนอื่นเลย นะครับ วันนี้ผมเปิดพระ หลายท่านนะครับ เดี๋ยวรอชมนิดนึง แต่ว่าเบื้องต้นให้ชมองค์ที่ ได้เช่าหาองค์แรกก่อนนะครับ องค์นี้ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อน่าจะราวๆสัก 5-6 เดือนนะผมแบ่งไปให้ FC พี่ชายที่ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงพระประธานนี่นะครับ แล้วแป๊บนึงครับคืออยากให้เห็นผิวเนื้อ ด้านบน เนาะครับเนาะ ชัดไหมครับ <laughs> ยังไม่ชัดขอโทษนะโอเคครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ผิว สมเด็จ ที่เขาเรียกว่าเป็นผิวงานะครับ ต่อให้แกร่งแข็งแค่ไหน เขาก็จะมีการหดตัวนะพี่ เห็นไหมครับ เอาโอเคครับ คือ มีแบบที่เนื้อหาสะสมอยู่แล้วเนี่ย ส่งมาให้ชมได้นะครับ คือก่อนหน้านี้ ก่อนที่ จะได้เช่าหาหรือว่าที่ผมลงให้ชมเรื่อยๆก็จะเป็นองค์นี้ครับ เป็นผิวงาเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้นะครับ ที่ผมสะสมเดิมอยู่เนี่ยเขา ซ่อมนะครับเขาซ่อมกระเทาะมุมมานะครับ องค์นี้อยู่กับผมมาร่วม2 ปีแล้วมั้งครับ นี่นะครับ เนื้อกระดูกนะครับ เนื้อกระดูกนะแต่ว่าองค์ที่มานี่คือ สภาพท่าน สมบูรณ์มากๆครับ ก็ขอบคุณเจ้าของพระนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้ชมทั่วองค์ครับ เดี๋ยวจะให้ชมทั่วองค์ นี่นะครับ แล้วก็จะเทียบกับ หลวงปู่ภูให้ด้วยครับ ว่าผิวเนื้อ โซนเนื้อ คล้ายกันไหม ก็พระ คนละยุคนะต้องใช้คำว่าพระคนละยุคอาจจะเทียบเคียงกัน ยากนะนอกจากว่า จะได้ชมได้เห็นเนื้อหาองค์จริงของท่านนะโอ้วัดระฆังนี่ มวลสาร เยอะมากๆนะองค์นี้นะครับ เอาโอเคนะครับ องค์นี้ไม่ใช่องค์ประมูลนะครับ วันนี้ผมลงแบ่งสมเด็จวัดระฆังด้วย แต่ว่าเป็น ของหลวงปู่นาคยุคอินโดจีนนะครับ องค์นี้นะครับ สมเด็จคะแนนหลวงปู่นาค อินโดจีนนะครับในช่วงยุคอินโดจีน2485นะครับเมื่อเทียบกับ สมเด็จเนื้อผิวงา เห็นไหมครับความแตกต่าง ค่อนข้างจะ ห่างกันพอสมควรนะครับ องค์นี้แบ่งปัน FC ครับไว้ให้ลูกหลานนะครับหรือภรรยาเนี่ยใช้ขึ้นคอ ผมไปพร้อมตลับให้นะครับ องค์นี้วันนะออกสี เหลืองอมน้ำตาลแล้วกันครับพระถูกสัมผัส ก็ถือว่าเนื้อหายังเป็นองค์ครูได้ครับนี่ครับ อินโดจีน ผิวเนื้ออินโดจีนครับ ราคาเริ่มหลักร้อยนะพี่อยู่หน้าโพสต์นะ ราคาเริ่มหลักร้อยครับ ราคาปิด อยู่ที่หน้าโพสต์ ถือว่า แบ่งปันครับไม่ได้สูงมากครับราคานี้เนาะ เป็นสมเด็จคะแนนสายตรงของวัดระฆังนะพี่ FC บอก <laughs> ขอชัดอ๋อขอเทียบกันนะ FC บอกขอเทียบกันระหว่างอินโดจีน2485กับ ผิวงาในยุคสมเด็จ ลองดูนะพี่ อันนี้องค์ประมูลนะครับ เลื่อนมาองค์ ผิวงานิดนึงครับ นี่ครับ เนื้อกระดูกเลย วันหน้าออกเหลืองนะพี่ นี่วันหน้าออกเหลือง คือเห็นแข็งๆแบบนี้แต่เนื้อในเป็นเนื้อ ไม่ได้เป็นแผ่นแข็งเรียบนะพี่ คือวันหน้าของท่านน่ะแก่ปูนเนาะแก่ปูนเปลือกหอยทำให้วันหน้าเหมือนพระเนี่ยแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วนี่เนื้อในเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อในของท่านเนี่ยเป็นพระเนื้อ ผงสมเด็จนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้นะครับถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ คะแนนหลวงปู่นาคอินโดจีน วัดระฆังนะครับ เอาวันนี้มีปิลัน มาให้ชมด้วยเนาะ นี่สมเด็จปิลันนะครับ เดี๋ยวเทียบนิดนึงครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ อันนี้แสง วันนี้ไม่มีแดดนะผมบอกว่าไม่มีแดด เราจะเห็นคราบไข ได้ชัด พอสมควรนะผมใช้คำว่า เห็นคราบ ต้องบอกสมเด็จปิลัน เป็นสมเด็จวัดระฆังพระสองสมเด็จนะครับ พระสองสมเด็จนะครับ สมเด็จปิลัน เนื้อผงใบลานนะครับ เดี๋ยวให้ชัดๆครับพี่ <laughs> ไม่ชัดเดี๋ยวนี่ครับ อันนี้หลวงปู่นาค นี่หลวงปู่นาค องค์นี้ ปิลัน นี่ครับเนื้อดำเนื้อเขียว นี่ครับ ลองดูนะครับนี่ครับ โอเคเนาะ ในวันนี้ที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเปิดพระของ FC เบื้องต้นก่อนนะครับ ที่มาจากที่ไหนเนาะนี่เนาะ อ๋อน่าจะเป็นทางนครปฐมหรือเปล่าครับโอเคครับ องค์นี้ดูในรูป โอ้ถ่ายมาแบบชัดมากเนาะ แต่พอมาแล้ว ผิดเนื้ออยู่ครับพี่ ตอนแรกคิดว่าเป็น หลวงปู่ลำพูนะครับแต่ว่า พอส่งมาแล้วอ๋อไม่ใช่นะครับ เนื้อ เอางี้ครับเนื้อหลอกนะผมใช้คำว่าเนื้อหลอกนะครับ แบบนี้ส่งกลับนะครับเนาะ ต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่เพชรบุรี FC เพชรบุรีมาเดี๋ยวผมขอเรียงของ FC เพชรบุรีนิดหนึ่งนะครับ คือผมก็ดูแต่ว่า จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยก็ อยู่ที่ชอบไม่ชอบนะพี่เนาะ เพราะว่าพระที่ส่งมาก็อาจจะ ดูหน้าใหม่นิดนึงนะคำว่าพระหน้าใหม่ ผิวพรรณแล้วก็วรรณะอาจจะไม่ได้เก่าเนาะพี่นึกออกไหมครับพี่ ผมจะให้เทียบกันแบบนี้ คือเป็นพระ หน้าใหม่ที่เป็นพระแท้เนาะไม่ใช่เป็นพระสายโรงงานหรอกครับพี่ เนี่ย คือเห็นแบบนี้นะลองดูนะครับลองดูแบบนี้นี่แบบนี้ เมื่อเทียบกับองค์ที่ผมเช่าหานี้แบบนี้ ถามว่าเนื้อหาคนละโซนไหม ไม่ได้เสมอไปครับ เพียงแต่ว่า หลัก150 ปีเนาะพี่ พระหลัก150 ปี นะพระหลัก150 ปี นะพี่เนาะ อยู่ที่ ชอบกับไม่ชอบอยู่ที่ว่ามีเนื้อไหนที่เรา สะสมอยู่แล้วนะครับเราก็จะดูง่าย ชุดนี้เนาะอันนี้ไปไม่ได้นะพี่คือเป็นพระแท้แต่ว่าเป็นพระออกวัดอื่นนะพี่ อย่างนี้ก็ยังไปไม่ได้นะตัวผมยังไปไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ยังไปไม่ได้พี่ อันนี้ทำเนื้อมาให้คล้ายกับ บางขุนพรหมเนาะแต่ว่ายังไม่ใช่ครับ อันนี้ก็ยังไปไม่ได้ครับพี่ เอาองค์นี้ก็เช่นกันครับ นี่ผมส่งกลับนะครับปิดตาก็ยังไปไม่ได้นะครับ FC จากสุอะไรนะ เพชรบุรีเพชรบุรีนะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะพี่ ไปต่อนะครับ ต่อของ FC มาจากจังหวัดตากนะครับ FC จังหวัดตากนี่มาหลายวันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงช่องให้ชมนะครับคือขอดูสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเนาะ แต่อันนี้คือกล่องเฉยๆนะครับไม่ใช่กล่องของพระนะ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับ ส่งมาในรูปแล้วก็ตัวผมขอดูนะครับ นี่นะครับ โอเคเนาะอันนี้ตัวผม ส่งกลับนะครับยังไม่ได้เช่าหานะ ส่วนพระปิดตาอันนี้ก็ ยังไม่ได้เล่นหาครับตัวผมยังไม่เล่นหานี่ผมส่งกลับนะครับ รวมถึงเหรียญด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น ฝากมานะครับฝากมาชมฝากมา ให้ดูนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วนะผมจะดูให้สมเด็จอย่างเดียวนะครับไปต่อของ FC ชลบุรีนะครับ FC ชลบุรีเดี๋ยวขอเรียงพระนิดนึงเนาะ เบื้องต้นเปิดพระแต่ว่ายังไม่ได้เรียงนะครับ FC ชลบุรีเนี่ยยังไม่ได้ มีองค์ที่ได้เช่าหากันครับ ดูให้นิดนึงครับ เอาองค์แรกเนาะแล้วก็ขุนแผนนะครับ ลองดูนะครับตัวผมแบบนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับ ยังไม่ได้เช่าหาครับ สมเด็จองค์นี้ก็ยังไม่ได้เช่าหาครับ นางพญานะ อันนี้ก็ยังไปไม่ได้ครับยังไปไม่ได้ ฐานคู่นะครับแบบนี้ก็ยังไม่ได้เล่นหาครับ7ชั้น อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับ ถือว่าของ FC ชลบุรี ยังคนละเนื้อหากับที่ผมสะสมอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมส่งกลับนะครับส่งกลับพระที่ดูส่งกลับให้วัน นี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นช่วง บ่ายๆนะครับถึงก็ ราวๆสักวัน2วันนะพี่เนาะ ส่งวันอังคารนะถึงวันพุธน่าจะยังไม่ถึงครับเพราะว่าออกตอนบ่ายนะครับน่าจะถึงวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวเปิดต่อนะครับพี่ ถามอีกกล่องนี้มาจากพิจิตรนะครับ เดี๋ยว FC พิจิตรเนี่ยผมขอดูสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เนาะในรูปนี่ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมาแล้วก็โอเคครับชัดเจนครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอเรียงก่อน องค์ที่ขอดูจะเป็นองค์นี้ครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมแต่ว่าพอมาแล้วคือ เนื้อหายังไม่ถึงปี12นะครับก็เลย ยังไม่ได้เช่าหานะครับ อันนี้นะครับเนาะ อันนี้ผมส่งกลับนะครับพี่เนาะขอโทษด้วยครับก็ต้องขอบคุณไว้ ขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับพระองค์อื่นๆ สมเด็จนะครับ ลองดูนะครับ FC ส่งมาให้ชม อันนี้ก็ตัวผมยังไปไม่ได้นะ อันนี้นะครับอันนี้ก็ที่ไหนครับ ไม่ใช่นะพี่ คือ ดักขนนจะไม่ใช่เนื้อหานี้นะครับถ้าเห็นแบบนี้ส่วนใหญ่แล้ว คนจะ คือมันเป็น เนื้อหลอกก็เยอะครับพี่ เห็นพิมพ์แบบนี้ไม่ใช่ กุดักขนนนะ โอเคเนาะ ต้องดูเนื้อด้วยครับดูเนื้อด้วย ฐานคู่ องค์นี้ก็ยังไปไม่ได้ครับตัวผมยังไปไม่ได้ครับคนละเนื้อหาอยู่ครับ อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นยุคหลังครับพี่ไม่ใช่ จริงๆแล้วถ้าแบบนี้มองเป็นหลวงปู่ลำพู นะครับแต่ไม่ใช่ครับ โอเคครับอันนี้ก็ไปไม่ได้ครับพี่ โอเคนะผมส่งกลับนะพี่นะ โอเคครับอันนี้ขอเบื้องต้นเปิดของ FC วันนี้เท่านี้ก่อนแต่ว่าขอไปชมพระที่ได้เช่าหา ก่อนนะครับ ชมสมเด็จต่อนะครับเบื้องต้นพระที่เคยผ่านมือมา3องค์นะ3-4 องค์เนี่ย ที่เป็นเนื้อหาลักษณะแบบนี้ ล้วนแล้วแต่คนละ พิมพ์นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นคนละพิมพ์ สองนี้ก็คนละพิมพ์ เห็นไหมครับ เห็นทรงแขนวงแขนของท่านไหมครับ องค์นี้ ลำแขนจะใหญ่ ส่วนองค์นี้ วงแขนเนาะลำแขนของท่านนะจะ เล็กกว่าองค์นี้นะเห็นไหมจะบอกว่าเป็นพิมพ์เดียวกันไม่ได้ เพราะว่าดูแล้วคนละพิมพ์เพียงแต่ว่าเนื้อหานะ เนื้อหาเนี่ยคือเหมือนกันแต่ว่าองค์เนี้ย พิเศษหน่อยหนึ่งคือ มวลสารท่านติดมา เยอะ นะครับมวลสารท่านติดมาเยอะ นะที่เป็นมวลสารสีเทา เนาะสีเทาสีดำ แล้วก็ เม็ดพระธาตุนะครับแล้วก็ หลายๆจุดที่ ลองดูนะครับ <laughs> ตัวผมนี่ อยากได้อยากเจออยู่เรื่อยๆครับ ก่อนหน้านี้ก็นู่นแหละครับร่วม5 เดือน นะผมให้ดูด้านข้าง ไป ทีละจุดนะครับเนาะ ถ้ามาแล้วก็เหมือนเช่นเดิมครับ ก็จะ ขึ้นคอเพื่อเป็นสิริมงคลก่อน นี่เราจะเห็นอันนี้ด้านข้างนะพี่ เนื้อท่านเนี่ยเป็นเนื้อ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ แต่เนื้อในไม่ได้เป็นแผ่นแข็งๆนะ เนี่ยเนื้อในท่านจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เห็นตรงที่ผมส่องตรงนี้ให้ดูไหมครับ เนี่ยเนื้อในท่านจะเป็นแบบนี้ เนี่ย ไม่ฟูไม่ฟู <laughs> บางท่านบอกฟู ไม่ฟูครับเนื้อแน่น เนื้อแน่นนะครับ นี่ครับ เนื้อผิวงาคือวันหน้าของท่าน จะแกร่งนะเป็นพระ เนื้อแกร่ง นี่นะครับ ผิวด้านหน้าที่เป็นคราบไขอายุคือสีเหลือง เนื้อผิวองค์พระออกขาวนะครับต้องแจ้ง FC ก่อน องค์นี้เกศจะหลุดซุ้ม นะครับเกศจะหลุดซุ้มไม่ทะลุซุ้มนะครับ ชัดไหมครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ มือสั่นเนาะ องค์นี้มองเป็น สังเกตไหมครับ องค์นี้มองเป็นอกกระบอกได้เลยเนาะ เห็นไหม หน้าอกท่านใหญ่เนาะเห็นไหมครับ อันนี้มองเป็นอกกระบอกได้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย หน้าอกท่านใหญ่มากเนาะ โอเคเนาะแต่ว่าแขน ด้านซ้ายองค์พระ เห็นไหมครับหัวไหล่ เล็กนิดเดียวเอง นี่ครับ ลองมองดูนะครับ หัวไหล่ท่านเล็กนิดเดียวเอง เห็นไหมครับ เรียวเล็ก ตรงที่เป็นรูนั่นคือไม่ใช่ลึกนะพี่ <laughs> ของท่านเนี่ยจะเหมือนหดตัวนะ หดตัวครับหดตัวเข้าไปเนาะ นี่ เหมือนอกกระบอกนะพี่อกจะ ใหญ่นะครับนี่เห็นไหม อกจะใหญ่ถ้าอกวีก็จะเรียวเล็กลงไปนะด้านล่างจะไม่ ผายออกแบบนี้นะ เห็นไหมครับอันนี้เหมือน หน้าอกท่านจะผายออกเนาะ โอเคเนาะ เอาคร่าวๆเนาะ ลองดูครับลองดู ถ้าเจอเนื้อแบบนี้ครับ ส่งรูปมาให้ชมบ้างนะครับส่งรูปมาให้ชมได้ครับ ลองดูครับว่าใช่เหมือนกันหรือว่าแค่คล้ายเฉยๆนะบางที ความชอบนะความชอบแล้วก็เคยผ่านตาแล้วก็ นี่ครับนี่เห็นไหมเนื้อในท่านนะครับ เห็นไหมไม่ได้ขาวแบบ ไม่ได้ขาวจั๊วนะ นวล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 ครับพี่ นวลนวลครับ สมบูรณ์ครับไม่หักไม่ซ่อมครับ เนื้อแกร่งเป็นผ้าเนื้อแกร่ง นี่หลังครับ อันนี้หลัง คือหลังที่เห็นเนื้อเลยก็มีครับเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม หลังที่โดนเหมือนกับเห็นผิวเนื้อเลยก็มี ก็เหมือนกับการถูกสัมผัสเนาะแต่ว่าจุดที่ไม่เห็นหลังก็มีเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือจะเป็นธรรมชาติขององค์พระ เนี่ยคือคราบอายุของท่าน นี่นะครับ นี่คือคราบอายุของท่าน เราก็จะเห็นมีแตกรากผักชีอยู่นะดำๆเนี่ยครับลึกๆนะแตกลึกนะไม่ใช่แตกแบบผิวๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณเจ้าของพระนะครับขอบคุณเจ้าของพระ นี่ผมให้ดู เห็นไหม ช่วงลำตัวของท่านต่างกันนะครับอันนี้อกท่านจะเรียวลงมา แต่วันนี้อกท่านจะผายเห็นไหม โอเคครับ พาราทางไลน์ครับพี่ <laughs> พาราทางไลน์ครับพาราทางไลน์ ลายนี้ครับนี่ ลายนี้ได้ครับ นี่ครับ พารานะองค์นี้องค์นี้ องค์นี้ องค์ชำรุด ไม่แรงนะพี่ องค์ชำรุดไม่แรงนะ ถ้ายังอยู่ก็เนาะ เอาไว้องค์หนึ่งองค์ไหนองค์หนึ่งอยู่ก็เดี๋ยวมาลงแบ่งปันครับมาลงประมูลครับถ้ายังอยู่เนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ลงแบ่งปันนะพี่ ไม่ได้ลงประมูลนะ ไม่ได้ลงประมูล